สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ คลิปนี้ค่ะ เรียกได้ว่าโดนป้ายยากันทั่วหน้า ตั้งแต่เด็กเล็กยัน <laughs> ญาติผู้ใหญ่ อะไรเอ ด้อมม่วงเจนอัลฟา ก็คือตอนนี้นะ เอาจริงๆ เด็กท่านไหนเกิดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือปีนี้นะ เขาเรียกว่าเจนเบต้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึง สองพันห้าร้อยแปดสิบสอง แต่ก่อนหน้านั้นคือ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คือเจนอัลฟา ซึ่งก็น่าจะตรงกับเด็กน้อยในคลิปนี้ ให้เอเดาน่าจะสัก สองสาม ขวบมั้งนะคะ ก็เลยเนี่ย ด้อมม่วงเจนอัลฟามาแล้วนะครับ ท่านจะบอกเบต้ามันก็จะเกินไปมันยังอยู่ในท้องเลยมั้ง หรือว่าเพิ่งคลอดคุณจะยังไม่รู้เรื่องนะ ล่าสุดที่เป็นไปได้ก็คือเจนอัลฟาโอเคค่ะ ยังยังเกาะติดเจนปัจจุบันกันอยู่ ได้ได้ คือเรื่องของเรื่องอ่ะไปเจอมานะในโซเชียลเมืองจีน เขาบอกว่า เนี่ย อันนี้คือหลานสาวเขา เขาบอกวันนี้เขาพาหลานสาวเขามาเล่นเกม ดูซิว่าแยกออกหรือเปล่าระหว่างใครคือพี่หลิง ใครคือน้องออมนะคะ เขาก็จะสุ่มๆแบบว่าจิ้มขึ้นมาเลย คือเออยากให้ฟังเสียงน้องนะ แต่พอดีมันมีเสียงเพลงประกอบ เดี๋ยวจะผิดลิขสิทธิ์ เอาเป็นว่าเอพากเสียงให้เอามา ไม่เอาเออยากฟังเสียงน้องไม่ได้ไง บอกแล้วไงมันผิดลิขสิทธิ์มันมีเพลงประกอบ เอาเป็นว่าเอจะไล่เรียงเหตุการณ์ให้นะ คืออาจจะเรียกได้ว่าเป็นอาหลานละกัน ไม่ใช่ลูกนะ ไม่ใช่แม่กับลูก คืออาคนนี้เขาชอบพี่หลิงน้องออม ก็เลยเซฟรูปเก็บมาเต็มเลย แล้วก็เลยไปป้ายยาสู่หลานสาวเขาคนนี้ หลานสาวน่ารักด้วยนะ ก็บอกว่าไหน เดี๋ยวอาจะจิ้มมั่วๆนะจ๊ะ แล้วหนูก็ทายมานะว่าคนนี้พี่หลิงหรือน้องออม หลานสาวก็สนุกสิคะเด็กๆเนาะ น่าจะสองขวบได้ไหม เขาก็สนุกไปด้วย เขาก็บอกว่าได้เลยค่ะ ไม่ใช่ เสียงเขาไม่ใช่อย่างนี้ ก็ประมาณนี้แหละ เอาเลยนะคะ ดูซิว่าจะได้กี่คะแนนได้ร้อยเต็มไหมนะคะ จิ้มมาครั้งแรกก็ถูกอยู่ พี่หลิงน้องออมก็สลับกันไปถูกอยู่นะคะ พอหลังๆชักจะมึนค่ะ เอมาจับสังเกตได้คืออะไรรู้ป่ะ น้องเขาจำตรงไหนรู้ป่ะ ให้ถ่าย เด็กเล็กอย่างเงี้ยเขาจะต้องมีจุดจำ บอกจำตรงไฝ น้องเขาไม่ได้บอกนะ เพียงแต่ว่าตอนหลังเริ่มทายผิดค่ะ ชักจะมึน เดี๋ยว เดี๋ยวพี่หลิงเป็นน้องออม เดี๋ยวน้องออมเป็นพี่หลิง ชักจะมึนนะคะ พอบอกว่าผิดเขาก็บอกตรงไหนพี่จะบอกหน่อย เขาบอกดูดีๆสิ ดูดีๆ มีไฝไหม มีไฝไหม อ๋อ ก็คือเขาให้สังเกต ถ้าคนไหนมีไฝก็คือพี่หลิง ถ้าไม่มีก็คือน้องออม แต่บางรูปแบบพี่หลิงเขาหันด้านที่ไม่มีไฝไง น้องเขาก็เลยจำไปว่าเป็นน้องออมไปอะไรอย่างเงี้ย เออเด็กก็คือเด็กอะนะ ใช่เด็กเขาชอบดูอะไรอย่างเงี้ย จุดไฟ ขี้แมงวงแมงวันอะไรจะเขาจะมีจุดสังเกตของเด็กเล็กอะเออย้อนกลับไปตอนเราวัยเด็กอะเนอะเราก็จะจำอะไรอย่างนี้แหละ จุดเด่นอะไรอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นอะไรอะไรที่น่ารัก หลายคนนะคะ เห็นคลิปนี้แล้วก็มาอวดอ้างตัวเองเหมือนกันว่า ฉันก็มีนะ ลูกชายฉันหกขวบ อันนี้ลูกชายนะ ลูกชายหกขวบบอกว่าอยากได้หลิงหลิงเป็นภรรยา และขอให้ฉันพาไปหาหลิงหลิงเร็วๆเลย โอ้โหหกขวบเองนะคะ เด็กสมัยนี้หรอจะบอกว่าแก่แดดไหมไม่หรอกเขามี เขามีเป้าใช่ไหมเขามีเป้าหมายของเขาอยู่ดีค่ะ เป็นเด็กที่มีเป้าหมายค่ะ ใช่เหรอเอ เออใช่ คุณแสดงว่าเขา รสนิยมดีนะ เขาอยากได้พี่หลิงเป็นภรรยาในฝันเขาอะนะหกขวบเองคุณ เขาบอกเออไอเด็กผู้ชายอย่างนี้นี่มันมีอนาคตนะคะ หลายคนบอกก็รีบพาลูกชายไปหาหลิงหลิงด่วนเลยสิอยากเห็น แน่แม่มาบอกว่าอะไรรู้ป่ะแม่บอกว่าเดี๋ยวเธอรอก่อนมาแสดงที่ฮ่องกงเมื่อไหร่ฉันจะพาลูกชายฉันไป เฮ้ย เอยังไม่เคยเห็นชายผู้ชายชายแท้อะ ไปไปไปงานแฟนมีตพี่หลิงน้องออมนะมีมะเอยังไม่เคยเห็นนะเออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวรอดูเขาบอกว่าเดี๋ยวรอมาฮ่องกงเมื่อไหร่ได้พาไปแน่ นะ เอาคนนี้ก็ขิงกลับค่ะเขาบอกฉันก็มีลูกชายวัยเจ็ดขวบอันนี้เจ็ดขวบค่ะบอกว่าอยากแต่งงานกับหลิงหลิงเค ทุกครั้งที่ฉันกำลังดูหลิงหลิงลูกชายฉันก็จะมาเซาซีบอกแน่แน่แม่มาดูพันยาผมอีกแล้วนะ แล้วเขาก็หัวเราะแบบโอ๊ยเด็กสมัยนี้เนาะ นะ ในขณะเดียวกันมีอีกท่านหนึ่งเอารูปพี่หลิงมาในขณะที่กำลังเกาไฝตัวเองรูปนี้ค่ะบอกว่า แต่พี่หลิงบอกว่าแต่พี่มีพันยาแล้วนะลูกอะไรอย่างเงี้ยคือแต่พี่มีพันยาแล้วนะจ๊ะคือเด็กมันคงงงอ่ะเด็กคงแบบอืม เอ๋เอออะไรอย่างเงี้ยนะสับสนคงจะสับสนต้องค่อยๆสอนกันไปนะคะเขาบอก โห แล้วไงล่ะหลิงหลิงลูกเล็กของเราเพิ่งอายุ สองจุดเก้า ขวบเองนะแต่ยังไงก็ถือว่าเป็นความคิดที่ดีนะไม่ต้องคิดมากแต่เธอบอกไปตรงๆเลยบอกลูกเธอไปตรงๆเลยว่าพี่หลิงมีภรรยาแล้วนะเด็กเขาจะได้ไม่เสียใจนะจะเดี๋ยวเขาคิดยาวไปใหญ่เดี๋ยวเขาจะเสียใจตอนหลังถ้ามารู้ความจริงบอกไปเลยว่าพี่หลิงมีภรรยาแล้วเด็กเขาจะงงไหมอ่ะ เพราะว่าเอาจริงๆ ถ้าอยู่ในสังคมเมืองจีนตอนนี้ เรื่องราวอะไรอย่างนี้มันยังคงปิดกั้นอยู่อะเนาะ แต่อย่างที่รู้ๆกันนะเนาะ ปิดกั้นยังไง เดี๋ยวนี้โลกมันโซเชียลมันอยู่แค่ในมือถือในในอุปกรณ์สื่อสารมันเป็นการยากที่จะปิดแล้วล่ะ นะ อืม ก็เดี๋ยวคอยมาดูกันต่อไปแล้วกันว่าจะยังไงเขาบอก โอ้โห ตัวเล็กแค่นี้ก็จะไล่ตามดาราแล้วหรอ เขาบอก <laughs> โดนป้ายยาซะแล้ว เขาบอกเด็กพวกนี้โดนป้ายยาซะแล้ว เขาบอกก็ดีจะได้สอนหนูๆพวกนี้ให้ตั้งใจทำงานนะ เราจะได้หาเงินเพื่อไปตามล่าดารากันที่เมืองไทย ดีค่ะ ความคิดนี้ดีนะคะ เขาบอกว่าเอาจริงๆ ตอนที่ผมกำลังดูหลิงหลิงอยู่ใช่ป่ะ แล้วแฟนผมก็มาเห็นแล้วก็บอกผู้หญิงคนนี้สวย แต่พอผมดูดาราคนอื่น แฟนผมบอกว่าไม่สวยเลยสู้หลิงหลิงไม่ได้ อันนี้เขามาเล่าให้ฟัง อ่ะนะ แสดงว่าก็นะเป็นที่คลั่งไคล้มากในในหลิงหลิงเคในตลาดเมืองจีนนะคะ มีหน้าล่ะโฆษณาอะไรเข้าตรึมเลยนะ บอกว่าฉันมีลูกชายห้าขวบของฉัน เห็นแบบรักแรกพบกับหลิงหลิงตั้งแต่แรกเลยคือเห็นปุ๊บชอบปั๊บ บอกว่าผมชอบควงหลิงหลิงครับแม่ สวยนะ คือเด็กอะเขาไม่ซับซ้อนหรอกสวยเขาก็บอกสวยนะเขาเขาเขาไม่เขาไม่โกหกอะเด็กๆอะไม่โกหกหรอก มีหรือเปล่าเด็กโกหก ก็อาจจะแบบรักษาน้ำใจเด็กเดี๋ยวนี้ฉลาดนะ บางทีเขารักษาน้ำใจ แต่เขาก็จะแบบ อืมนั่นแหละเขาคิดยังไงเขาก็ส่วนมากพูดอย่างนั้นแหละ พูดมาตามที่คิดนะ เอรู้จักน้อยไปสิเด็กสมัยนี้อ่ะแพรวพราวจะตาย แต่นี่แบบห้าหกขวบก็แพรวพราวแล้วเหรอ อืม อยู่แล้วแต่บ้าน เอาเป็นงั้นไปใช่ เอก็ว่าเดี๋ยวนี้สังคมมันเปลี่ยนไปเยอะนะ เออ ก็เดี๋ยวมาดูกันละกัน เขาบอกว่า ลูกชายเขาบอกว่าหลิงหลิงควงสวย อืม ก็คือเด็กเขาไม่ซับซ้อนนะให้เอคิดอะสวยเขาบอกว่าสวยอะอืม เขาบอกว่า เอาจริงฉันเนี่ย ลูกชายฉันนะ อยากจะกอดหลิงหลิงเค แต่พอฉันพูดซึ่งเป็นแม่บอกว่ามากอดหน่อยมากอดหน่อยมันไม่ให้กอด ดูมันดูมัน แม่คนนี้บอก คือแสดงว่าส่วนมากอะในจีนถ้าให้ดูอย่างนี้นะก็คือมีลูกมีเต้ากันทั้งนั้นแล้วแหละ แต่ก็ยังชอบน้องหลิงน้องออมกันอยู่ ก็คือมีครอบครัวก็คือสาวสเตรนนั่นแหละนะคะหรือจะสาววายแอปแอปเราก็ไม่รู้เพราะว่าบ้านเมืองเขายังไม่ยอมรับใช่ไหมอันนี้ไม่รู้ได้นะ แต่ส่วนมากก็มีลูกมีเต้ามีครอบครัวกันแล้วล่ะ แล้วก็ยังมานะยังคลั่งหลิงออมกันอยู่ แล้วคงจะเกิดแรงบันดาลใจจากครั้งก่อนที่งานแฟนมีตที่เมืองจีนแล้วแบบมีคนอุ้มลูกไปแล้วแบบว่าเข้าไปกอดไปหอมพี่หลิงกับน้องออมได้เลย ก็เลยเกิดไอเดียว่าลูกฉันนี่ไงลูกฉันนี่ไง เด็กเล็กประมาณว่าน้องหลิงน้องออมชอบเด็กเล็ก เดี๋ยวต้อง train กันหน่อย train กันหน่อย train ขึ้นเวทีนะคะเขาบอกว่า เอออยากกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งเลยอ่ะ จะได้แบบ จุ๊บน้องหลิงน้องออมได้พอโตเป็นผู้ใหญ่แล้วมันไปจุ๊บอย่างนั้นมันไม่ได้ไงมันน่าเกลียดเดี๋ยวโดนหาว่าบ้ากามใช่ไหมบอกอยากกลับไปเป็นเด็กเล็กจังเลยอ่ะนึกอยากจะจุ๊บก็จุ๊บนะ ก็อย่างนั้นนะหลายคนอยากจะกลับไปเป็นเด็กจริงๆเขาบอกพาน้องไปที่งานแฟนมีตสิแล้วก็ให้น้องแบบว่าไปกอดหลิงหลิงหอมหลิงหลิงได้เลยเดี๋ยวคุณขาเดี๋ยวเอากันอย่างนี้เลยใช่ไหมคะคือ train กันมาเลยฮะเขาบอก ครอบครัวผมก็อยากหาน้องออมมาเล่นด้วยเดี๋ยวค่ะเดี๋ยวน้องออมเป็นคนนะคะเป็นศิลปินนะคะอยากหาน้องออมมาเล่นด้วยแปลว่าไงคะประโยคนี้ <laughs> เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวน้องออมเป็นศิลปินดาราชื่อดังนะคะอยากหาน้องออมมาเล่นด้วยอืม แปลว่ายังไงก้อนเขาบอกอืมบอกว่าเนี่ยถ้าได้เจอหลิงหลิงกับน้องออมนะคงจะได้ถ่ายรูปด้วยกันแล้วล่ะพาน้องไปงานแฟนมีตนะจ๊ะบอกโอ้ยังไม่เคยพาน้องไปเลยอ่ะอืมบอกพาลูกน้อยไปพาเด็กเล็กไปแล้วเดี๋ยวจะได้กอดได้หอมหลิงออมเอ้ากลายเป็นจุดขายไปเลยเหรอเดี๋ยวน้องหลิงน้องออมต้องต้องคิดวิธีหน่อยนะแก้มช้ำแน่นอนเขาจะพา ด้อมม่วงกลุ่มเด็กเล็กไปบุกแล้วค่ะ เขาบอกว่า เธอพาหลิงพาไปเจอหลิงหลิงเคกับออมเหอะเราจะได้ถ่ายรูปคู่กัน เขาบอกใช่ใช่เด็กน้อยชอบบอกว่าไปกันไปกันเขาบอกเขาบอกหลานเขาคนนี้ชอบบอกว่าไปกันไปกันไปหาพี่หลิงน้องออมนะ เขาบอกว่าโอ้ในที่สุดด้อมม่วงเราก็มีคล้ายๆ generation ต่อไปอ่ะที่จะมารับหน้าที่ต่อโอ้ยิงยาวกันเลยนะคะคือยิ้มแก้มปริกันประมาณว่าได้ถ่ายทอดพันธุกรรมไว้แล้วมีมีมีช่วงมีมีช่วงต่อไปมารับช่วงต่อนะมีเจนต่อไปมารับช่วงต่อเขาบอก เด็กทุกคนอยากเจอหลิงหลิงเคกับออมคือสองคนนี้น้องหลิงกับน้องออมอ่ะ ดูใจดีเข้าถึงง่าย friendly แล้วก็ตลก ใจดีนี่สำคัญนะคุณคือจะเป็นดาราศิลปินที่ดังได้มันต้องดูใจดีอะมันดูแบบเข้าถึงได้แบบถ้าคุณนั่งหงิกหงิกงองออ่ะแฟนก็ไม่กล้าเข้าใกล้ใช่ป่ะกลัวกัดไม่ใช่เอคือถ้ามันดูหน้าดุดุอ่ะแฟนๆเขาก็ดุดุเขาก็เอ้ยเขาจะดุฉันไหมอ่ะไม่กล้าเล่นไม่กล้าสัมผัสไม่กล้าอะไรใช่ป่ะเออนั่นแหละก็เหมือนเป็นเกราะป้องกันภัยตัวเองแต่แฟนๆก็จะตีห่างอ่ะไม่กล้าเข้าใกล้คราวนี้สองคนเนี้ยดูบ๊อกบ๊อกแป๊กแป๊กขี้เล่นแล้วก็สวยหนึ่งสวยสองใจดีสามตลกสี่ friendly ซึ่งมันเป็นสี่ข้อเด่นของดาราที่แบบ คนทั่วไปเขาจะชื่นชอบอะเพราะมันดูเข้าถึงง่ายดูใจดีอะไรอย่างเงี้ยแต่ความใจดีบางทีก็นำมาซึ่ง นั่นแหละซาแซงอะไรไม่หรอกเอคนที่เขาหน้าดุๆเขายังโดนซาแซงเลยโอ้แต่ว่า คนที่ดูใจดีมักจะโดนมากกว่าปะ แบบมันดูแบบเออนั่นแหละนั่นแหละเออนะก็ก็ก็ต้องระวังในจุดนี้เพราะน้องสวยด้วยแต่อันนี้เป็นคุณลักษณะที่สำคัญเลยที่ทำให้น้องแบบโด่งดังเปรี้ยงปร้างสวยสวยแล้วยังใจดีแถมยังตลกตลกนี่ก็เป็นคุณสมบัติสำคัญนะคะถ้าคุณมาสวยแต่คุณไม่ตลกอ่ะมันดูแป๊บเดียวมันก็แบบ มันก็ไม่ตลกอ่ะคือคนยุคนี้ชอบความตลกหรือเปล่าลองถามตัวเองดู ส่วนตัวเอที่มาตามน้องหลิงน้องออมเพราะดูตลกเหมือนกันใช่ถ้าน้องเขามาสวยหวานอย่างเดียวเก๊กสวยตลอดไม่ค่อยมีมุมตลก และไอ้ตลกนี่ทำยากด้วยนะมันต้องตลกแบบของจริงอ่ะตลกออกมาจาก nature nature เลยเหรอเอเออ nature <laughs> นะคะมันต้องตลกออกมาจากข้างในเองอ่ะเออ born to be อ่ะจะมาแบบทำตลกมันก็ไม่ตลกอ่ะคุณเข้าใจป่ะ แต่ถ้าตัวเองไม่ตลกก็อย่าไปพยายามฝืนให้ตลกเพราะเดี๋ยวมันจะดูแล้วตลกเก้อใช่ป่ะก็ดูน่าสงสารน่าเอ็นดูไปอีก แต่จริงๆคือความตลกนี่สำคัญจะทำให้คนอยู่ด้อมคุณนานไหมความตลกมีส่วนถ้าคุณมาสวยซึ้งอย่างเดียวดูดูไปมันก็เบื่อก็สวยแล้วไงอะ สวยแล้วต้องยิงมุกด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมไม่รู้สิก็แล้วแต่จริตคนแล้วกันคือเป็นธรรมชาติแล้วกันเอาเงี้ยเป็นธรรมชาติแต่พอดีอันนี้เป็นผลพลอยได้ว่าเขาตลกคู่นี้ตลก <laughs> แฟนๆดูแล้วก็มีความสุขคลายเครียดดีอะเนาะอ่ะมาดูมาดูกันต่อว่าเขาว่าไงกันต่อ เขาบอกว่าโอ๊ยเนี่ยเดี๋ยวฉันว่าฉันจะหาเด็กน้อยไปร่วมงานแฟนมีตด้วยเพราะว่าฉันดูแล้วนะฉันดูทรงแล้วยังไงฉันก็กลับไปเป็นเด็กเล็กไม่ได้เดี๋ยวนี่คิดอะไรกันคือจากคลิปที่ งานแฟนมีตที่จีนแล้วมีเด็กๆเข้าไปกอดไปหอมพี่หลิงน้องออมได้อะ หลายคนอยากจะย้อนวัยกลับไปเป็นเด็กแต่เขาบอกคนนี้เขาบอกเขาคิดไปคิดมายังไงเขาก็ทำให้ตัวเขาเด็กเล็กไม่ได้แล้วเดี๋ยวคงต้องหนีบหาเด็กเล็กคนอื่นไปอะไรอย่างเงี้ยคือ คุณจะทำตัวเป็นเด็กเล็กยังไงก่อน <laughs> นะคะ เขาบอกพาน้องไปเถอะเธอพาน้องไป นะโหฉันนึกถึงตอนที่เด็กน้อยคนนี้จะได้พบหลิงออมเลยล่ะ เขาบอกว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยเด็กคนนี้มีแววน้องคนนี้มีแววพาน้องมาดูละครหลิงออมกันเถอะประมาณว่าป้ายยาเยอะๆเลยน้องคนนี้มีแววแววอะไรคะคุณนะคะ เขาบอกว่า นี่ เธอกำลังพาน้องเดินหลงผิดทางไปหรือเปล่า นะแต่เขาแซวๆกันนะนะ คือกำลังแซวด้วยว่าแบบเออเธอกำลังพาน้องแบบว่านำทางน้องไปแบบผิดทางหรือเปล่าคือคล้ายๆหญิงรักหญิงอย่างเงี้ยเหรอความหมายเขาไม่รู้อะแต่เขาก็หัวเราะนะแล้วอะคุณอาเขาก็เข้ามาก็หัวเราะเหมือนกันนะ อันนี้เขาบอกว่า ตัวฉันน่ะ อีกคนหนึ่งนะ อีกบ้านหนึ่งบอกว่า ฉันผู้ซึ่งเป็นแม่เนี่ยก็เอารูปหลิงออมให้ลูกชายฉันดูเหมือนกัน ก็ดูกันไปทั่วค่ะ คือคุณเข้าใจป่ะเด็กเล็กอ่ะเขาอยู่กับแม่ซะเยอะใช่ไหมเป็นส่วนใหญ่ คุณแม่ดูอะไรอ่ะเขาก็เสพตามคุณแม่แหละ คุณแม่ชอบอะไรแนวโน้มส่วนมาก เด็กน้อยก็จะชอบเหมือนคุณแม่แหละ เพราะมีคุณแม่เป็นไอดอล ก็ตามนั้นแหละค่ะท่านผู้ชมนะคะ เขาบอกว่า เอาจริงบ้านฉันน่ะลูกสาวก็ดูแต่ภาพหลิงออมอย่างจริงจังมาก คือสวยไงเด็กอ่ะเขาฉลาดเขาชอบดูของสวยๆงามๆคุณลองสังเกตได้ และเด็กๆก็ชอบฟังเพลง โดยส่วนมากจะเป็นอย่างนี้ สมมติร้องร้องไห้อยู่อย่างเงี้ย คุณร้องเพลง แต่คุณก็ต้องร้องเพราะหน่อยนะ ร้องเพลงขึ้นมาอย่างเนี้ย เด็กเขาจะหยุดชั่วขณะหนึ่งแล้วเขาก็จะฟัง เด็กเขาชอบฟังร้องเพลง แล้วก็ชอบดูของสวยงาม อันนี้เป็นธรรมชาติของทุกคนเกิดมามันเป็นอย่างนี้ นะคะ อืม นั่นล่ะ ถัดมาถัดมาบอกว่า ดีแล้วล่ะที่เธอพาน้องมาติดหลิงออม เพราะหลิงออมเป็นตัวอย่างที่ดีนะ บอกว่าอยากให้พาน้องมาเจอหลิงออมจังเลยอ่ะ จะได้ให้หลิงออมได้โอบกอดตุ๊กตาตัวน้อยตัวนี้ก็คือ เด็กเล็กบางทีมันก็เหมือนตุ๊กตาเนอะอุ้มๆแล้วน่ารัก แล้วเด็กผู้หญิงแบบช่างพูดอย่างนี้อ่ะมันน่ารักนะคะบอกโอ๊ยสงสารน้องจังเลยโดนบังคับให้ไล่ไล่ตามดาราที่ฝัน คือเด็กเขาความหมายคือเด็กอาจจะน้องอาจจะไม่ชอบก็ได้แต่โดนบังคับ ไม่หรอกค่ะน้องเขายิ้มละมุนตุ้นเลยอ่ะน้องก็ดูชอบอยู่นะ นะ ไหนเขาบอกว่าเออคุณอาเขารีบมาแย้งเลยบอกไม่ฉันไม่ได้บังคับนะ น้องเขาชอบของเขาเองจริงๆ น้องเขามีความสุขมากเลยเวลาดูหลิงออม นั่น <laughs> น้องโดนป้ายยาแล้วค่ะเขาบอก โอ้ยเชื่อคำพูดคุณอาเลย ยังไงขอให้คุณอาพาน้องไปงานแบบว่าได้รับลายเซ็นจากหลิงออมด้วยนะ เออเขาบอกว่า บางคนก็หาว่าคนนี้เป็นแม่เขาบอกไม่ใช่ฉันไม่ใช่แม่ค่ะฉันเป็น ฉันเป็นคุณอาเขานะเขาบอกคุณอาคนนี้นี่กำลังพาหลานสาวนำทางหลานสาวไปผิดทางแล้วนะเธอนะคะ คือถ้าดูตามสไตล์เนี้ยทางสังคมเมืองจีนเขาก็เขาก็ยังถูกปลูกฝังอะนะ เพราะว่าค่านิยมหญิงหญิงชายชายอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไม่ได้โอเพนมากนักในเมืองจีน เพราะฉะนั้นการที่ให้เด็กน้อยถึงจะรักจะชอบหลิงออมยังไงเขาก็ยังไม่กล้าพูดเต็มปากของเขาว่าแบบสนับสนุนชายรักชายหญิงรักหญิงแต่ชอบดูไหมชอบดูชอบเสพไหมชอบเสพแต่ยังพูดเต็มปากไม่ได้ไงคราวนี้พอพาเด็กน้อยอย่างเงี้ยน้องคนนี้น่าจะสองสามขวบพอพาเด็กน้อยมาดูอย่างเงี้ย เขาก็จะเลยชอบใช้คำว่าเนี่ยเธอกำลังพาลูกไปผิดทางอยู่นะกำลังพาน้องแบบว่านำทางน้องไปผิดทางอะไรอย่างเงี้ยนะก็เนื่องจากสังคมเขายังไม่ค่อยเปิดมากนักในเรื่องนี้นะคะก็คงต้องค่อยๆใช้เวลาเพราะว่ารัฐบาลเขาด้วยแหละนะเออเขาบอกว่า ขอพูดอีกครั้งเลยว่าเธอกำลังใช้เด็กไปในทางมิชอบ เขาก็ขำๆกันนะ ประมาณว่าใช้เด็กไปในทางมิชอบ ก็คือจะอาศัยร่างของน้องหลานเขานี่แหละ เพื่อเบิกทางเปิดทางไปสู่หลิงออม แน่นอนค่ะ ตรงไหนมีเด็กเล็กก็จะได้รับความสนใจเป็นพิเศษกับน้องหลิงน้องออม จับจุดกันถูก แล้วก็สัตว์เลี้ยงอะไรต่างๆด้วย แต่ว่างานแฟนมีตสัตว์เลี้ยงคงตัดไปก็เหลือแต่เด็กน้อยนี่แหละค่ะ นะ แล้วก็ต้องโตระดับหนึ่งอ่ะ อ่ะ สองสามขวบพอได้ พอคุยกันรู้เรื่อง เล็กแบบว่าเป็นเบบีมากไปไม่ได้นะคะ เดี๋ยวไปร้องตรงงานคอนเสิร์ตไม่ได้นะ เออ ต้องแบบพอ พอ พอพูดรู้เรื่องแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ เขาบอกว่า โอ้ยนี่จับจุดหลิงหลิงถูกเลยนี่ รู้ว่าหลิงหลิงชอบเด็กเล็กนะ เอาไว้มีโอกาสเธอพาน้องไปเจอหลิงหลิงหน่อย เออ เขาบอกว่า ดูแล้วน้องเขาก็ไม่ได้เจตนาว่าไม่ได้แกล้งจำ จำผิดคนนะ ว่าคนไหนหลิงคนไหนออม แต่ว่าสองคนเนี้ยหน้าตาดูไปดูมาชักจะคล้ายกันจริงๆ คือเขาจะบอกว่าจริงๆน้องเขาก็ไม่ผิดนะ ถ้าจะทายผิดอยู่บ้าง เพราะว่ารูปเนี่ยไปไปมาๆดูผ่านๆสองคนนี้ชักจะเหมือนกันเข้าไปทุกทีแล้ว แล้วก็เลยมีคนบอก เธอพูดถูก เธอพูดอีกเลย เธอพูดอย่าหยุด เธออย่าหยุดพูด นี่ประมาณนี้ ประมาณจะบอกว่าสองคนนี้ชักจะหน้าเหมือนกันเข้าไปทุกทีนะคะ เขาบอกว่าเธอการให้น้องอ่ะได้มองสิ่งสวยๆงามๆโดยเฉพาะผู้หญิงสวยอ่ะมันเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วจ้ะ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ก็ตามพวกเราต้องได้เสพสิ่งที่สวยงาม นั่นเป็นเรื่องที่ถูกต้องของมนุษย์เราแล้วเธอนะคะ คือก็จะมีแนวแบบว่า เอ้ย เธอกำลังนำน้องไปผิดทางเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาเลยบอกว่าไม่ผิดหรอกเธอ ใครๆก็ชอบดูของสวยงามทั้งนั้นแหละนะคะ โอ้อยากจะพาน้องคนนี้ขอยืมตัวน้องคนนี้ไปงานแฟนมิตหลิงออมได้ไหมอ่ะ คล้ายๆเป็นใบเบิกทางนะ เออ บอก อันนี้เขาบอกน้องน้องน้องบอกไปสิ ว่าคุณอาให้ขนมแล้วอ่ะ ก็เลยมาแกล้งแบบว่า หลิงออม หลิงออมแบบว่าจำชื่อถูกบอกว่าลับหลังคือใต้โต๊ะมีให้ขนมน้องแล้วใช่ไหม คุณอาเขาก็ขำเลยนะ บอกว่าไม่ได้ให้ขนมน้องเลยนะ ไม่จำเป็นต้องไปแบบว่า คืออาเขาบอกว่าเด็กๆอ่ะ ไม่จำเป็นต้องแบบว่าไปใต้โต๊ะอะไรเลย คือน้องเขารู้อ่ะ อันไหนสวย อันไหนหล่อ อันไหนงาม อะไรอย่างเงี้ย เด็กๆเขารู้ จริงค่ะ เด็กๆเขารู้ เพลงอย่างเงี้ย เขาก็ชอบร้องเพลง ชอบฟังเพลงเห็นป่ะ เด็กๆอ่ะ เออ บอก เฮ้ย น้องคนนี้หน้าตาดีแล้วดูฉลาดมากเลยเนาะ ใช่ เข้าวงการได้นะ ถ้าโตไปแล้วหน้าไม่เปลี่ยนนะ หน้าตาอย่างนี้เข้าได้นะ จริงๆตอนนี้ก็เล่นเป็นดาราเด็กได้นะ เพราะว่าน้องเขาหน้าเปื้อนยิ้มตลอดอ่ะ เหมือนน้องหลิงน้องออมอ่ะ หน้าเปื้อนยิ้มตลอดอ่ะ อย่างเงี้ยอยู่กับวงการบันเทิงได้นะ น้องคนนี้น่ารักจังเลยอ่ะ พอทายผิดครั้งหนึ่งก็มองหาไฝก่อนเพื่อนเลยนะ คือสังเกตที่ไฝนั่นเอง ใช่ น้องเขาฉลาดนะคะ ลูกสาวบ้านฉันก็เป็นเธอ ทุกวันนะดูแต่หลิงหลิงควอง อืม นะ ก็คิ้วหนาตาโตสวยเนาะ เขาบอกว่า เมื่อคืนน่ะ ฉันดูตอนแรกของเรื่องใช่ป่ะ Secret of Us มันเป็นตอนสารภาพรักแล้วก็จูบกันน่ะ ลูกบ้านฉันบอกว่า แม่แม่ ลิงออมกำลังจูบกัน นั่น เสียเด็กไหมนั่น <laughs> นะ พี่นายฟังหรือว่าผู้กำกับหรือว่าทีมงานช่องสามฟังคงต้องกุมขมับ เด็กเล็กดูอยู่ด้วยอ่ะ โอ้นะ อันนี้ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่ละบ้านแล้วค่ะ <laughs> ไม่รู้ว่าตอนออกอากาศตอน on air เขามีขึ้นป้ายว่าอะไร สิบแปด บวก เหมาะสำหรับผู้ชมที่อายุ อะไรอ่ะ เกิน สิบแปด สิบแปด อุ๊ย พูดมาเดี๋ยวคลิปโดนอีกหรอก สิบแปด บวก ไม่ใช่ ผู้ชมที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ควรได้รับการอะไรนะ พิจารณาจากผู้ปกครองอะไรอย่างงี้ป่ะ มีคำเตือนเรื่องอายุได้ไหมคะ ว่าสำหรับเด็กสำหรับผู้ใหญ่ เรื่องใจซ่อนรักครั้งก่อนอ่ะ จะไม่ได้นะ เขาบอกไม่แปลกใจเลยที่บางรูปน้องก็จำผิด เพราะว่าน้องหลิงน้องออมหน้าเหมือนกันมาก ก็ผอมๆขาวๆ อืมนะ เออ เด็กๆเขาก็จำได้แค่ไฝแล้วค่ะ ถ้ามีไฝก็หลิง ไม่มีไฝก็ออม ก็จำได้แค่นี้ แต่ถ้าพี่หลิงหันอีกหน้าอีกด้านหนึ่งมาที่ไม่มีไฝก็เสร็จเลยค่ะ นะคะ เด็กถูกหลอกเลยค่ะ นะ เขาบอก โอ้ นี่มันเป็นด้อมม่วงที่อายุน้อยที่สุดก็ว่าได้เลยนะ เขาบอกว่าจะการให้การศึกษาใดๆก็ตามควรปลูกฝังตั้งแต่ยังเด็ก เอ๋ เอ๋ นะคะ อย่างที่คาดไว้เลย จะดูซีรีส์ไทยอ่ะ เริ่มตั้งแต่เด็กๆเลยก็ได้ เอ๊ะ ยังไง ก็ดีค่ะ ช่วยกันโปรโมทซีรีส์ไทยหน่อยนะคะ เขาบอกว่า โอ้ นี่เล่นให้ตามดารากันตั้งแต่เด็กน้อยเลยนี่ นะ เธออย่าว่าแต่เธอเลย บ้านฉันฉันก็เอารูปหลิงออมให้น้องๆดู คือคุณเข้าใจว่าเดี๋ยวเด็กเขาดูหลิงออมเรื่อยๆอ่ะ หน้าเขากำลังเปลี่ยนบางทีเดี๋ยวหน้าเขาอาจจะเปลี่ยนมาเป็นพี่หลิงน้องออมก็ได้นะ เอ ใช่เหรอ คุณไอทฤษฎีเนี้ย คุณจะว่ากันไม่ได้นะ เพราะว่ามีคนรู้จักเอใช่ป่ะตอนตั้งท้อง ทั้งๆที่ไม่ได้มีเชื้อสายฝรั่ง แต่ว่าดูแต่รูปฝรั่ง ดูอะไรอย่างเงี้ย ลูกเขาออกมา หน้าตาไปละไม้คล้ายคลึงกับฝรั่ง จริงๆ ผมออกแดงๆ จมูกโด่งๆ เออ ใครตั้งท้องหรือว่ามีคนรู้จักตั้งท้องไปบอกได้นะ อยากให้ลูกหน้าตายังไงไปในแนวไหนดูซ้ำๆดูย้ำๆ จริงๆ มันได้ผลนะคุณ อืม ก็เป็นทฤษฎีนะ แล้วเอเห็นด้วย เห็นเห็นกับประวัติ เออ ประสบการณ์นะ แต่คุณก็ต้องอย่างนั้นแหละ เชื่ออย่างสุดจิตสุดใจ อีกแล้วเหรอเอ ใช่ ว่าลูกฉันจะหน้าตาเหมือนหลิงหลิง เหมือนออมก้อน อะไรก็ว่าไป นะ เออ ใครเคยมีประสบการณ์ทางนี้มั้งคะ แบบว่าตอนท้อง หรือว่ามีคนรู้จักท้องแล้วดูแบบรูปใครบ่อยๆ แล้วปรากฏว่าเด็กออกมาแล้วหน้าตาไปโซนนั้นจริงๆนะ เขาเลยบอกว่าตอนท้องพยายามดูอะไรสวยๆงามๆ โอ้ ดูอะไรสวยๆงามๆ โอเค และอีกความเชื่อหนึ่งนะ เขาบอกว่าตอนท้องนะ อย่าไปสับไปอะไรอ่ะ ใช้ปังตอไปสับไปอะไรตรงข้างเตียงนอนอ่ะ เดี๋ยวลูกออกมาจะปากแหว่งอะไรอย่างเงี้ย จะแบบอะไรแหว่งๆอ่ะ เออ ปรากฏว่าอันนี้ อันนี้เรื่องเล่าจากคุณแม่ของเอเองนะ บอกว่าเป็นความเชื่อแล้วมันเป็นจริงๆ เพราะว่ามีบ้านหนึ่ง แต่เป็นเรื่องเล่าต่อๆกันมาจากสมัยคุณยาย โอ้โห เล่าต่อกันหลายเจเนอเรชันเลยนะ เอ ใช่ บอกว่ามีบ้านหนึ่งคุณยายรู้จักนะ เขาไม่เชื่อความเชื่อพวกนี้ไง ไปสมัยก่อนเนาะ ก็ไปสับอะไรสับไก่สับอะไรข้างเตียงนอน ปรากฏลูกเขาออกมา ปากแหว่งเพดานโหว่จริงคุณ โอ้ เพราะฉะนั้นความเชื่อคุณอย่าไปดูถูกนะ ยิ่งเราตั้งท้องหรือว่ามีคนรู้จักตั้งท้องต้องแบบ เรื่องพวกนี้มันละเอียดอ่อนนะคุณ อืม นะ เขาบอกว่าครั้งหน้าเธอเอาน้องไปด้วยนะ แฟนมิหลิงออมอ่ะ แล้วให้ไปไปให้ไปกอดไปหอมหลิงออมได้เลยเธอ เดี๋ยวค่ะ ใครอนุญาตคะ <laughs> ใครอนุญาตก่อนนะ ก็เรียกได้ว่าเอามาฝากกันน่ารักน่ารักขำๆละกัน เอ่อ ช่วงที่เอทำนี้ก็รอคอยไปก่อนงานนีเวียนะ ยังไม่ปรากฏแต่ตอนที่ on air ไปไม่รู้จะตรงกับช่วงนีเวียพอดีหรือเปล่า แล้วนีเวียจะมีถ่ายทอดสดไหม ไม่รู้จริงๆนะคะ แต่เอาคลิปน่ารักน่ารักวันนี้มาฝากตรงนี้ละกัน ใครมีคอมเมนต์ความคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลย ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็เช่นเคยค่ะ อยากจะซื้อนมผงเด็ก เอ เดี๋ยวก่อนอะไร ไม่จำเป็นต้องนมผงเด็กก็ได้ค่ะ อะไรก็ได้นะ จะอิชิตันก็ได้เนาะ ไปอุดหนุนกันได้เลยค่ะ ผ่านทาง Shopee นะคะ ใครที่ต้องการมีความซื้อของอยู่แล้วทาง Shopee ก็สามารถคลิกลิงก์ผ่านช่อง A ได้เลยอยู่ใต้ล่างนะ ใครดูเวอร์ชันคอมพิวเตอร์อยู่มุมซ้ายล่างของหน้าจอ ส่วนใครดูคอม เอ่อ ดูมือถือ ก็อยู่ตรงด้านล่าง เอ็ม โอ อาร์ อี หรือเพิ่มเติมกดเข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวมันจะมีลิงก์เข้าแอป Shopee เลยนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกท่าน อากาศร้อนมากเลย อยากอุดหนุนอิชิตันก็กินได้ แต่อย่าดื่มเยอะละกัน กลัวว่ามันจะหวานนะคะ ค่อยๆจิบทีละนิดทีละนิดชื่นใจ สบายใจดีนะคะ เอาล่ะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ